โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel CaptainRED นะครับผม วันนี้นะผมจะมาสอนตั้งค่าจอยนะฮะ <laughs> มีคนขอเข้ามาเยอะมากเลย ง่ายๆนะไม่ได้ยากนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเข้ามา option นะฮะ กดมาตรงนี้เห็นไหมเป็นรูปจอยก็กดเข้าไป แค่นั้น ปกตินะถ้าเพิ่งติดตั้งเสร็จนะมันจะเป็นคีย์บอร์ดนะให้เรากด ยังไงลูกศรไปทางขวาก็ได้เนี่ย ก็เป็นจอยแล้วกดเลือกเข้าไป enter เนี่ยพอถึงหน้านี้เราก็เซตเลยจอยเราใช้จอยอะไร ของผม Xbox นะถ้า PS4 ก็ตั้งค่าเหมือนกันอะแล้วถ้าคุณถนัดอะ เนี่ยของผมลองกดในจอยนะผมจะกดตัว Y มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมนะ ถ้ามาตอนแรกมันจะไม่ตรงนะ ให้ตั้งค่าง่ายๆครับผม สมมติผมเปลี่ยน อันนี้เป็น อันนี้เป็น ง่ายๆเลย เอาเริ่มต้นเลยนะครับผมง่ายๆฮะ เดี๋ยวผมจะกด ในจอยผมนะเนี่ยผมกด X นะหรือสี่เหลี่ยม ลูกยิงผมมันจะเป็นปกติ จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเวลาผมกดมันจะเป็นตัว O คือผมเรามาตั้งค่าง่ายๆคือ เห็นปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้ไหม ปุ๊บ เปลี่ยนเป็น X เปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมอะในจอยอะเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> ถ้าเป็นจอยเป็นสี่เหลี่ยมถ้าเป็นจอย Xbox มันจะเป็นตัว X นะตัวยิงนะปุ๊บเปลี่ยนแล้ว นะตัวนี้เป็น X เป็นส่งนะแล้วก็ตั้งค่าตรง ถ้าจอย Xbox มันจะเป็นตัว A ถ้าเป็นจอยพวก PlayStation มันจะเป็นตัว X เนาะก็เปลี่ยนไปเลยแค่นี้ ตัว O อย่างนี้เป็นตัวเปิดใช่ไหมแล้วก็กดตัว B ก็เป็นตัว O อะ หลายคนงง ก็คลิกไปอย่างเงี้ยคลิกปุ๊บ แค่นี้ผมกดสามเหลี่ยม นะสามเหลี่ยมดู สังเกตเนี่ย ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ผมกดสามเหลี่ยมอยู่นะกดสี่เหลี่ยม ได้ไหม พอมาตั้งตรงนี้เสร็จ ไปตรงไหนต่อเหรอ มาตรงนี้ฮะ R1 R2 เราแค่เอาเมาส์เนี่ยคลิก เนี่ยคลิกแล้วก็เปลี่ยนใส่จอยเราแค่นั้น เนี่ย กดถูกไหมเนี่ย มาตรงนี้ปุ๊บ เปลี่ยน แค่นั้น ง่ายๆครับผมไม่ได้ยาก งงไหม ผมสตาร์ทถ้ามันไม่ตรงก็ คลิกตรงนี้เอาเมาส์คลิกเลยนะแล้วก็กดที่จอยเรา ปุ๊บแค่นั้น ครับผม R3 R3 ปกติผมไม่ได้ใช้หรอกเนี่ยกดเมาส์ลงกดอนาล็อกลง เป็น R3 แล้ว แค่นี้ครับผมก็ประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ setting ไว้นะขี้เกียจ L1 ปกติ ไม่ได้ยากเนาะแค่เราเอา นี่ เอาเมาส์ชี้ ปุ๊บแล้วก็คลิกแล้วก็ กดที่จอยเราว่าเราอยากให้เป็นตัวไหนแค่นั้นปรับที่เราถนัดอะครับ แค่นั้น ส่วนพวก skill ผมก็ไม่รู้กันนะผมก็เพิ่งเล่นเสร็จแล้วไปไหนฮะเสร็จแล้วก็กดโอเคครับ กดไม่ได้ เอาตรงนี้ออกก่อน นะสามเหลี่ยม O X สี่เหลี่ยมตรงนะ ไม่งงนะ <laughs> หลายคนงง เอาแค่เอาเมาส์จิ้มอ่ะ คลิกไปทีนึงนะแล้วก็ตั้งในจอยแค่นั้น อ้าวเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยกดตัว Y แค่นั้นครับผมแล้วก็กดโอเค แค่นี้มันก็ setting ให้แล้วแล้วก็กดที่เมาส์ได้เลยฮะ ถุยกดที่จอย กด X เนี่ยเรียบร้อยกดออกได้เลยแค่นี้ แค่นี้ครับ แล้วก็มาเล่นได้เลย แค่นี้ครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่เห็นมีคนขอเข้ามาเยอะผมก็เลยจัดให้นะครับผมนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะอย่าลืมไปคอมเมนต์นะอยากให้ผมทำอะไรอยากให้สอนโหลดเกมอะไรฮะไปคอมเมนต์ได้เลยครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เจอกันครับ